เอาแค่แบบสักสองหมื่นคนพอนะคะไลฟ์นี้ใจอยากได้ห้าพันคนอันนี้เอาไลฟ์นี้เอาสองหมื่นคนนะคะ สักสองหมื่นคนพอเนาะ วันนี้วันที่
สู่คน สี บันดาลให้ดลชี้ ฟ้าฝน
สวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าพันคนดูนะคะสวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าพันคน
อารามทองทางงามดุจดังดวงมาลี เปล่งราศมีบารมีแผ่ธรรมใจ ทรงบริสุทธิ์ทรงธรรมบ่เสื่อมคลายน้อมกายและใจ ถวายของ
สองหมื่นคนแล้วสวัสดีสองหมื่นคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีนอยกับรัฐบาลนะคะ
อนันตา ราชา ที่สมบูรณ์ด้วยและมีท่านคอยนำทางสำเร็จสิ่งพัน หวังประการสา เธอ สำเร็จสิ่งพัน หวังประการสา เธอ
สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะคะสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดูสวัสดี สองหมื่นสองพัน คนนะคะวันนี้มาไลฟ์กลางวันนะคะไลฟ์ตอนกลางวันเพราะว่าวันนี้จะมีแนวทางนอยให้ด้วยนะคะจะมีนอยให้ด้วย Password อะไรนะพีรดาแปดแปดเหรอ password
แอดมินแปดแปด
ฮะ
แอดมิน เอใหญ่
แปดสามตัวใช่ไหม
แปดสอง
แต่ทำไมหนูเข้าแปดสามตัวได้อะ
ของอะไร แปดสามตัว
วันนี้มีมีตำลาวด้วย
น้ามาลีจะพาสกิลไปตัดผมนะ
อ่า สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปนอยก่อนนะเสร็จแล้วจะต่อลาวเลยนะคะเดี๋ยวจะให้แคปนอยเลยเอ๊ะนอย แล้วก็จะไปลาว แล้วก็จะไปไทยนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ ยัง
ง่วงง่วง
มา นอยก่อนนะแคปนอยก่อนนะคะ แคปนอยก่อนนะคะรอคนดูเหลือสักประมาณหมื่นคนนะเดี๋ยวจะให้รัฐบาลไทยเน้นๆสามตัวแต่ยังไม่ได้ลงในกลุ่มเลยนะคะ รัฐบาลไทยตัวเน้นยังไม่ได้ลงในกลุ่มเลยเดี๋ยวรอรอคนดูลงหายไปเหลือสักประมาณหมื่นคนก่อนนะเดี๋ยวให้ เป็นเลขที่ได้มาจากเอ่อพระอาจารย์นะคะ อ๋อเออเออ เออใช่ตัวนี้แหละมาเดี๋ยวจะให้แคปนอยสวัสดีสองหมื่นคนดูนะคะสวัสดีสองหมื่นคนใครเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยนะคะก็ ไม่ ไม่ไม่พูดถึงเรื่องอะไรนะคะหนึ่งเป็นแม่ค้าเนาะก็จะพูดเรื่องของแม่ค้านะคะเป็นแม่ค้าก็ขายของนะคะจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นใด นะคะจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นใด สวัสดี สองหมื่นห้าร้อย คน ตอนนี้นะคะหนึ่งว่ามันใกล้จะเขาเรียกอะไรใกล้จะคลายล็อกแล้ว หนึ่งเปลี่ยนสร้อยก่อน อยากใส่เส้นนี้ ขอเส้นในก่อน ขอเปลี่ยนสร้อยแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะคะวันนี้มีนอยมีลาวเดี๋ยวจุดธูปลาวให้เอาขอแก้วธูปนะคะเจ๊แนนเจ๊แนนหยิบแก้วให้หนูหน่อย แก้วเดิมค่ะ แก้วขัง กิรติ กิรติเป็นแก้วขัง นอยลาว จริงๆแล้วอ่ะเอ่อ หนึ่งยังไม่ได้มีการจุดธูปหรอกค่ะ แต่หนึ่งได้เลขจากพระอาจารย์มาก็เลยจะเอาเลขจากพระอาจารย์มาให้ในไลฟ์นะคะเพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะคะไม่ได้มาไลฟ์นานไม่ได้มาไลฟ์หลายวันแล้วก็เลยจะเอามามาแจกให้ในไลฟ์นะคะในไลฟ์ก่อน อ่ะสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนดูสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนดูนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนเนาะพอแคปนอยเสร็จแล้วนะคะใครรอ รอลาวรอรัฐบาลรอก่อนนะคะ ใครรอลาวรอรัฐบาลรอก่อนนะคะเดี๋ยวหนึ่งให้แคปนอยก่อนเดี๋ยวขอขยับพื้นที่นิดนึง อ่ะ อันนี้เป็นนอยนะคะตัดเล่นนะคะวินสี่ตัวนี้ค่ะตัดเล่นนะคะวินสี่ตัวนี้เลยค่ะ วินสี่ตัวนี้นะคะเก้าศูนย์หกแปดนะคะเก้าศูนย์หกแปดนอยวันนี้นะคะแคปหน้าจอนะนับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบแคปหน้าจอนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะต่อไปก็คือใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อยากบูชาของเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดให้บูชาของก่อนอื่นขอพูดถึงเรื่องเซรั่มก่อนนะคะอันนี้คือ แบบ หน้าหนึ่งนะคะแต่ก่อนจะมีสิวสิวเยอะมากๆเยอะแบบ โคตรเยอะเลยอะ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหารูปให้ดูก่อนนะ เห็นรูปแล้วกลัวทุกคนจะตกใจ สิวเยอะมากแต่ก่อนคือหน้าแหกหน้าพังมาก เดี๋ยวจะให้ดูสมัยสิวแบบสิวเกลอะเกลอะสิวเยอะๆ คือจริงๆแล้วเป็นคนที่สิวสิวเยอะมาตลอดเป็นคนที่เป็นชอบแบบเป็นสิวตลอดไม่รู้เป็นไร สิวมีมาเรื่อยๆมาตลอด แค่นึงนะคะกำลังหา รูปสิวตอนเป็นสิวเยอะใครที่ใครที่แบบว่าติดตามมานานดูมานานนะคะจะรู้จะเห็นตอนที่ตอนที่เป็นสิวเยอะนะคะปีที่แล้วนี่แหละ ปีที่แล้วหน้าแบบว่าสิวเยอะ